โอเคครับผมก็สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมแบงค์นะฮะ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Cabal Mobile นะครับ ก็คลิปนี้นะครับก็จะมาลองลงดันอ่า ดันร้อยห้านะครับ หรือว่าดัน เขาควายเนาะ บี ทู เอฟ ก็คือนั่นแหละดันเขาเรียกว่าดันร้อยห้าแล้วกันนะ rework ใหม่ครับ ก็ก่อนอื่นเดี๋ยวซื้อดันก่อนเลยนะฮะ อืม นี่ บี ทู เอฟ ราคาดันอยู่ที่ เจ็ดแสน นะ เจ็ดแสน เจ็ดแสนสี่ ครับผม เจ็ดแสนสี่ ก็เหมือนเดิมครับ แนะนำให้ craft ดีกว่าครับ แต่เรามาดูนะครับว่า craft ใช้วัตถุดิบเยอะไหม อ่าโอเค ใช้ อ่า Astral School ครับหนึ่งแล้วก็ Lodestone สามเม็ดครับ อันนี้ก็เม็ดละแสนนะเท่ากับสามแสนอืม craft เองคุ้มกว่าเห็นนะ ซื้อเขาเจ็ดแสน เจ็ดแสนสี่ craft เองสามแสนฮะ อืม โอเคครับ เดี๋ยวเราไปลงดงดันกันเลยฮะ โอ้เกมใหม่อีกแล้วฮะ ว้าว ก็จะคล้ายๆดันแปดห้าเนาะดันแปดห้าที่ rework ใหม่คล้ายๆกันฮะ เข้ามาก็โล่งๆเลยฮะ เป็นทางตรงห้องสี่เหลี่ยม อืม ก็เดินตรงๆแล้วก็ตีบอสเหมือนเดิมฮะ <laughs> คล้ายๆแปดห้าเลยฮะ เออ อืม กดมั่วๆครับเป็นการคุย quest นะฮะ โอ้ใช้คำว่ากดมั่วๆเลยฮะ <laughs> เราจิ้มจิ้มไปฮะ จิ้มเสงจิ้มเสาดูเนาะ อืม โอเค อ๋อ เมื่อกี้ให้ตีบอสอีกตัวหนึ่ง พอตีบอสตายก็ได้กล่องเพิ่ม แต่ก็เกลืออยู่ดีฮะ มาแล้วหินแดงฮะ มาอีกแล้วว่าหินแดงไปที่สองฮะ เฮ้ยเริ่มคุ้มเริ่มคุ้ม ถ้าครับถ้าครับดันเองนะ มันต้องคุ้มอยู่แล้วดิ ซื้อเขาเจ็ดแสนสี่โอ้ครับเองสามแสนโอ้โหกับแบบครึ่งครึ่งเลยนะ ราคาแบบครึ่งครึ่งเลยฮะ นั่นแน่เราสังเกตฮะ เวทครับอืม มันจะมีดอกจันขึ้นมาครับสัญลักษณ์แล้วกันเนอะ เชื่อว่าดอกจันเฉยสัญลักษณ์ขึ้นมาครับ ปึ๊บโอ้โหเกลือฮะ เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยคุยไปหมดนะตามทางคุยคุยไปเรื่อยๆฮะ ไปเรื่อยไปเรื่อยฮะ อ๋อจบแล้วฮะ ประมาณแปดนาทียี่สิบวิอืม มาดูซิว่าเราได้อะไรบ้างฮะ หินแดงสองเม็ดฟ้าหนึ่ง หินแดงมันเท่าไหร่วะ เช็คราคาสักครู่นะฮะ หินแดง สามแสนสี่ตีไปสามแสนห้าสองเม็ดก็เจ็ดแสนอืม หินฟอส โอ้สามแสนก็เป็น หนึ่ง เอ็ม ครับทั้งหมดนะที่ผมลงได้หนึ่งรอบนี้ หนึ่ง เอ็ม ครับอืมถ้าเกิดเราคราฟดันเองเงี้ย สามแสนเราก็ได้กำไรเจ็ดแสนแล้วเออ กำไรเห็นเห็นครับแต่ต้องคราฟดันเองนะ <laughs> เองนี่คือจุกๆเลยนะฮะ ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ สำหรับผมนะรู้สึกว่า rework ใหม่ดีฮะดีมากก็คือมันสวยด้วยมันลงง่ายฮะเข้าใจง่ายฮะประมาณนี้ แล้วก็อย่าลืมนะฮะ craft ดันเองฮะ ไม่ craft นี่คือจุกฮะ ก็สำหรับท่านใดที่สนใจอยากจะดาวน์โหลดเกม Cabal Mobile เล่นด้วยกันนะ สามารถดาวน์โหลดที่ด้านล่าง description เลยนะครับดาวน์โหลดที่นี่เลยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเกมนะครับที่สามารถเปลี่ยนอ่าไอเทมในเกมนะให้เป็นเงินจริงได้ดีมากครับดีมากสมัยนี้หายากมากครับ มีน้อยด้วย โอเควันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ